3 2
ชาวลัคนาราศีกรกฎ กับดวงชะตาในเดือนมกราคม 2569 นะครับ เริ่มปีใหม่มาของชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรตั้งใจฟังกันให้ดี เดี๋ยวเพิ่งก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ดูดวงดีนะครับไวทีวีและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดเลยกดเลย จะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร ฟังให้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิต ลัคนาราศีกรกฎนั้นก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้นะ ชาวกรกฎเนี่ยก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสมันเดินหน้ามาทับลัคนาของคุณเป็นมหาอุดตอนนี้ดาวพฤหัสถอยหลังกลับไปแล้ว ส่วนดาวอังคารดาวอังคารดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ต่างก็ขยับโคจรมานะครับเล็งไปยังลัคนาราศีกรกฎแล้วดาวอีก3ดวงไปอยู่ในเรือนมรณะได้แก่เสาร์พุธและก็ราหูสามารถออกคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเปิดมานะครับ1ถึง5 6ถึง10นะครับยังวุ่นวายอยู่กับการติดต่อเจรจาเรื่องของผลประโยชน์การค้าขาย ซึ่งก็แน่นอนจะมีข่าวดีมีสิ่งที่ดีเข้ามามีโอกาสรับทรัพย์รับเงินและชาวลัคนาราศีกรกฎ11จนถึง15ช่วงนั้นการติดต่อสื่อสารเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสจะรับทรัพย์หรือมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องการเงินการทองเข้ามาใครต้องการที่จะหา partner หรือคนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันต่างๆนั้นมักจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ 16ถึง20 มีโอกาสจะได้เดินทางเพราะงานนะครับ21ถึง25 26ถึง31นั้นช่วงนั้นจะอบอวลไปด้วยเรื่องของความรัก กรกฎ มีโอกาสพบรักต่างวัยนะครับมีโอกาสนะครับจะได้ จะไปเจอเอาหมาแก่หรือหมาเด็กที่อายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าหลายหลายปีแบบที่คุณเองไม่ได้คาดคิดมีโอกาสที่จะมีความรักในแบบนั้นเข้ามา ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ที่เล็งลัคนานั้นอย่างหนึ่งคือเป็นเทวีโชคอีกอย่างหนึ่งคือเป็นพินทุบาทศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ก็หมายความว่ามีความรักเข้ามาด้วยแล้วก็มีความวุ่นวายใจเข้ามาด้วยและศุกร์ก็อยู่กับอังคารเป็นคู่มิตรใหญ่ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาคงจะหนีไม่พ้นเรื่องรักๆใคร่ๆเป็นแน่แท้ในเดือนมกราคม 2569 และมีดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งซึ่งดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่สมพลเล็งลัคนาราศีกรกฎอยู่อาทิตย์กับศุกร์ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรักคู่ครองเดือนนี้โดดเด่นในเรื่องรักใคร่ๆเป็นอย่างมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับคนโสดมีโอกาสจะมีความรักเข้ามาแต่เป็นความรักที่บอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ลงเอยหรอกมักจะต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆหรือไม่ค่อยเปิดเผยจะด้วยหน้าที่การงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่ายหรือว่าจะถือเอาเคสส้นตีนอะไรก็แล้วแต่เถอะนะฮะทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยนั่นเองเพราะว่าคบไปแล้วเปิดเผยไปแล้วเดี๋ยวจะนำเอาความยุ่งยากจิตยุ่งยากใจมาให้กับตัวคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้มีโอกาสจะได้เดินทางดาวพระเกตโคจรอยู่ในเรือนสุภะเรือนที่ 9 เดินทางแล้วรับทรัพย์รับโชค เดินทางแล้วอย่าลืมหาโอกาสไปไหว้พระไปขอพรด้วย จะยิ่งนำพาเอาความสำเร็จมาให้อย่างแน่นอน ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการนะครับ อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by TV by Today ไว้ในทุกช่องทางไปก่อน สวัสดีครับ